สวัสดีครับวันนี้มาแนะนำสำหรับการยึดแผงโซลาร์เซลล์กับ U clamp ของ psi นะครับผมยึดด้วยกันสองแบบแบบแรกยึดกับแปไม้ตัวนี้นะครับขนาดของแปมันไม่เท่ากันนะครับมันไม่ได้เป็นหน้าสามทั้งหมดแล้วก็สุดรูน็อตที่สำหรับเอาไว้เร่งล็อกตัวนี้นะเราก็เลยต้องยึดทะแยงแล้วก็ขันสกรูล็อกตัวนี้ไว้นะก็อยู่นะครับแน่นเลยแผง amorphous นะแผงมือสอง นอกจาก U clamp ตัวนี้นะครับผมก็จะทำแขนเป็นไม้นะครับ อัดเร่งเข้ากับตัวเสาแล้วแน่นแน่นอนนะครับเนี่ย แน่นแบบว่าแน่นมากๆนะ เพราะว่าแค่แคมป์ข้างบนก็อยู่แล้วอันนี้เราอาจจะทำระบบชาร์จเล็กๆนะครับตัวนี้แล้วก็ไปได้ตัวปั๊มนะ ลักษณะการล็อกนะครับก็จะเป็นการเกี่ยวกับขอบแผงแล้วก็ขันสกรูเร่งนะ แต่ปัญหาคือว่าตัวของขนาดเหล็กนะครับเหล็กแปหน้าสามเนี่ยล็อกแล้วมันไม่แน่นนะครับก็เลยต้องทำ spacer ขึ้นมานะครับตัวนี้ทำจากท่อไฟท่อขาว วิธีทำมาดูลักษณะการทำ spacer นะตัวเสริม ใต้แผงเวลาพื้นที่มันไม่พอนะครับผมก็จะใช้ท่อจริงๆวันนั้นผมใช้ท่อหนึ่งทับสองนะแต่วันนี้จะลองหนีบที่ท่อสามทับแปดให้ดูนะครับ ไม่รู้ความเหนียวจะได้ไหมเนี่ยเราก็ล็อกไปเรื่อยๆ จนท่อเขาแบนนะค่อยๆเร่งไปเรื่อยๆนะครับ แบนเสร็จแล้ว แบบนี้ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเราก็เอาไปใช้งานได้เลย แน่นมากๆนะครับอันนี้เผื่อใครเอาไป DIY ไปโมใช้เองนะใช้ได้ นี่นะครับทุกตัวผมต้องใช้ spacer นะ เสริมขึ้นมาเพื่อเพิ่มความหนาของตัวแปรตัวนี้นะครับแปรหน้าสามมันยังหนาไม่พอที่จะยึดกับตัว U clamp เราหนึ่งแผงใช้อยู่สี่ตัวนะครับหัวท้าย เออ